เริ่มเลยค่ะ อ่ะไปค่ะโอเคเริ่มเลยถามคุณม่อนก่อนเลยก็ได้ค่ะจุดเริ่มต้นของซีรีส์เรื่องนี้
จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
ใช่จุดเริ่มต้นอ่ะ
จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นการต่อยอดจากเรื่องที่แล้ว เรื่องที่แล้วพี่ทำไว้เรื่องหนึ่งช่องสามเหมือนกันนะครับ แล้วก็พอดีได้มาทำงานวิจัย วิจัยเรื่องตลาดวาย wine marketing ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก็เลยได้ อินอินแล้วก็เลยอยากจะทำซีรีส์ เรื่องใหม่ ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยมันก็เห็นว่ามัน ซีรีส์วายเนี่ยมันแตกไปหลายหลายหลายอาชีพแล้ว แต่ว่ามันมีผลการวิจัยอันหนึ่งที่ที่เขาบอกว่าวายเนี่ยกลุ่มวายเนี่ยมันเริ่มต้นจากชีวิตนะในมหาวิทยาลัย เราก็เลยอยากจะให้ดึงดึง moment ของเด็กในมหาวิทยาลัยอะกลับมาให้ทางแฟนคลับได้ได้จิ้นได้ฟินกัน และโดยที่ โดยส่วนตัวได้ได้รู้จักกับน้องคิมมอนมา แล้วรู้สึกว่าน้องเขาเขาโอเคโอโอเคมาก ก็เลย ก็เลยได้ดึงคิมมอนมาคู่กับกับน้องคัทซึ่งน้องคัทเนี่ยเป็นเป็นพระเอกเรื่องที่แล้ว แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนคู่ เปลี่ยนคู่ใหม่ให้ให้น้องด้วย ก็ต้องฝากทุกคนติดตามกัน
เคมีเป็นยังไงบ้างคะ
เคมีเป็นยังไง ตอนนี้ตอนนี้น้องได้เจอกันประมาณได้เวิร์กช็อปได้เวิร์กช็อปร่วมกันนะครับ แล้วก็มีการสื่อสารไปทางโซเชียลต่างๆ ก็รู้สึกว่าทั้งทั้งแฟนคลับ แฟนคลับไม่ว่าจะเป็นทางแฟนคลับของคิมมอน หรือว่าทางแฟนคลับของน้องคัทเนี่ย ก็ก็เชียร์กัน เชียร์กันยังยังไม่มียังไม่มีด้านที่ไม่ดีนะคะ ยังยังบวกอยู่ครับ
ความร่วมมือกันของคุณพิมพ์กับคุณชัดนะคะทำไมถึงได้แบบว่าโอ๊ยมั่นใจมากเลยร่วมมือกับคุณม่อนเลย
น้องคัทครับ partner ครับ partner ก็คืออ่าพี่คุณชัชชัยนะครับ แล้วก็คุณพิมพ์ คุณคุณพิมพ์นะครับ ก็คุณพีธัญรัตน์ครับ ก็เป็น partner ม่อน อ่าได้ตกลงร่วมมือกันในการลงทุนเรื่องนี้ครับ เดี๋ยวให้คุณชัชชัยพูดหน่อยหนึ่งว่า เป็นความเป็นมาเป็นยังไง แล้วก็มาทำเรื่องนี้ได้ไง แล้วก็วันนี้มีมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ผมรู้สึกเอ่อยินดีใจครับที่มาอ๋อผมรู้สึกดีใจครับที่มา
เสียงดังนิดนึง
อ่ะ
อ่าเสียงดัง
<laughs> ผมรู้สึกดีใจครับที่มาทีมทีมทีมงานกับซีรีส์ของเอ่อ
ปลื้มคนโปรด
ปลื้มปลื้มคนโปรดครับ แล้วเอ่อของส่วนตัวผมเองอะผมมีทำงานที่ entertainment ที่เมืองนอกครับ แล้วปีหน้าผมตั้งใจจะมาทำเอ่อเอ่อทำงานสายนี้ปีหน้าครับ
คุณชัชชัยเนี่ยเป็นเป็น partner เราจริงๆแล้วเป็นคนไทยนะครับ แต่ใช้ชีวิตในต่างประเทศมาตลอด แล้วก็ท่านท่านทำธุรกิจด้านบันเทิงด้านทำ entertainment ท่านก็มีมีความรู้สึกอยากจะมาบุกเบิกในด้านต่างๆ ในเรื่องของ entertainment บ้านเราทีนี้เนี่ยเรื่องนี้เรื่องแรกเลยที่ที่คุณชัชชัยได้ให้ความร่วมมือ แล้วเดี๋ยวในปีหน้าและปีต่อไปก็จะได้เห็นผลงานของคุณชัชชัยในโอกาสต่อๆไปด้วยครับ คุณพิมพ์มีอะไรพูดไหมเอ่ยสักนิดหน่อย
อ่า ค่ะพิมก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มีส่วนร่วมกับซีรีส์อ่าปลื้มคนโปรดค่ะ
ค่ะแล้วอย่างวันนี้นะคะพอบวงสรวงปุ๊บพอบวงสรวงปุ๊บเนี้ยค่ะแค่แค่บวงสรวงแฟนๆมาให้กำลังใจกันมากมายเลยเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ อ่า
แฟนคลับมาให้กำลังใจ
ปลื้มใจมากเลยค่ะดีใจค่ะมีความสุขค่ะ
แล้วแผนของซีรีส์เรื่องนี้นี่คืออ่าวันนี้บวงสรวงแล้วแล้วยังไงต่อแฟนๆจะได้ติดตามอะไรยังไงบ้าง
แฟนๆจะได้ติดตามทางสถานีช่องสามนะครับเวลาสี่ทุ่ม อ่าสี่สิบนาทีครับเริ่ม on air ทุกคืนวันเสาร์นะครับเริ่มตอนแรกวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ครับซีรีส์ทั้งหมดมีมีแปดตอนครับแล้วก็จะมีการ on air ทางแพลตฟอร์มทางแพลตฟอร์มเนี่ยเดี๋ยวม่อนขอให้ติดตามนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังกำลังเคาะกันอยู่ในเรื่องของอ่า business ว่าเราน่าจะ ลงเอยกับทางค่ายไหนครับ
เรื่องนี้ได้พี่ออสมากำกับด้วยค่ะเป็นไงบ้างคะ
มาแล้วมาแล้วเปิดตัว
แล้วรออยู่เลยฉายแล้วเฉิดฉายแล้วว้าวุ่นแล้วทีเนี้ย
ไอไอเราก็หล่อซะด้วย
ว้าวุ่นแล้ว
เป็นไงบ้างคะที่ในเรื่องนี้มีคู่ที่ให้ได้ลุ้นกันแง้มได้ไหม
อ่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันมันเป็นส่วนผสมของซีรีส์วายกับยูรินะครับซึ่งจะมีคู่ที่เป็นวายกับคู่ที่เป็นยูริก็คือบอมแบม นะครับโดยโดยโดยธรรมชาติเนี่ยผมเกริ่นตอนแรกก่อนว่าก่อนที่จะรับทำเรื่องนี้ ทางคุณม่อนนะครับเขาส่งเรื่องมาให้อ่านแล้วผมมีความรู้สึกว่า เรื่องมันเป็นซีรีส์วายที่ค่อนข้าง realistic คือค่อนข้างดูเป็นธรรมชาติในระหว่างเรื่องเรื่องความรักแล้วแล้วทำไมถามว่ามียูริเข้ามาเกี่ยวเรื่องนี้ยูริกับวายเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กันในตัวเรื่องทั้งหมดว่าการดำเนินเรื่องมันไม่ได้แยกเรื่องนะครับมันเกิดจากความรักของผู้ชายที่ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแฟนที่เป็นผู้หญิงบ่อยแล้วคราวนี้พอวันหนึ่งเนี่ยเขาได้ใกล้ชิดกับคนที่แอบรักเขาเนี่ยมาอยู่นานตั้งแต่สมัยมัธยมจนมาถึงมหาวิทยาลัยนะครับเขาก็เลยมีความรู้สึกแปลกๆว่าในส่วนของความรักที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาจับต้องได้แล้วเขารู้สึกดีจากการที่ผิดหวังจากผู้หญิงนะครับ เขาก็เลยเขาก็เลยเปลี่ยนตัวเองแต่แต่แต่ในความหมายของผมการทำซีรีส์วายเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องแรกที่ผมมีความรู้สึกว่า วายวายมันคือวายมันคือฟินจิ้นวายวายวายยังไม่ถึงขั้นขั้นเกย์นะครับไม่ไม่ไม่ถึงขั้นที่ มีเพศสัมพันธ์กันมีแค่ความรู้สึกดีๆให้กันนะครับแค่นั้นแล้วก็แล้วแล้วคราวนี้เนี่ยในเรื่องของของยูริเนี่ย มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงซึ่งเป็นแฟนเก่าของตัวตัวพระเอกนะครับเขาก็เขาก็มีความรู้สึกว่าเพื่อนที่ใกล้ชิดเขาสนิทเขาเนี่ย ให้ความสัมพันธ์กับเขาเขาเลยมีความความรู้สึกว่าตอนแรกมันอาจจะไม่ใช่แต่พอพอคบกันไปแล้วแล้วมีความรู้สึกที่ดีต่อกันในส่วนนักแสดงเนี่ย มันค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่านักแสดงส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นมือใหม่ยกเว้นคิมมอนที่เคยร่วมงานกับผมมาตั้งแต่เรื่องเจ้าหญิงหลงยุคนะครับก็เลยก็เลยก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยหนักใจแต่แต่ด้วยแต่ด้วยความพยายามของน้องๆเองที่มาเวิร์กช็อปกับเรานะครับแล้ว เขามีพัฒนาการในการในการแสดงเพิ่มมากขึ้นจึงทำให้รู้สึกว่าผมสบายใจขึ้นนะครับก็ก็ยังไงก็ในฐานะที่เป็นผู้กำกับนะครับก็ขอบคุณคุณม่อนขอบคุณ partner ของคุณม่อนนะครับสองคนที่ให้โอกาส ที่ให้โอกาสพวกเราได้ได้ได้แสดงผลงานในเรื่องวายซีรีส์แรกก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วฝากติดตามด้วยนะครับว่าไอ้ที่มันเป็นซีรีส์วายกับยูริที่มันเป็น real real realistic เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบไหน ก็มันจะออกในธีมของ romantic comedy นะครับ มีความสนุกสนานในกลุ่มเพื่อนเข้ามาด้วยนะยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
จริง
เอา character ก่อนละกันนะครับ ก็ character ของคิมเนี่ยรับบทเป็นปื้มอะครับ เรื่องนี้นี่ก็จะปกติเนี่ยคิมจะได้บทส่วนใหญ่จะมีความแบบอารมณ์ดี comedy ส่วนใหญ่เป็นรุ่นน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะงั้นเรื่องนี้ก็จะได้เห็นอีกหนึ่งบทบาทก็คือคิมที่มีความโตขึ้นครับดุขึ้นนิ่งขึ้นแล้วก็เอ่อเป็นรุ่นพี่เขาสักทีครับ
ของคัทก็คือคัทรับบทเป็นคนโปรดครับ ต้องบอกกันว่า character ของคนโปรดเนี่ยยากมากซึ่งตรงข้ามกับคัทในชีวิตจริงแทบจะทุกอย่างเลย คือเคย
คัทในชีวิตจริงเป็นไง
คือคัทในชีวิตจริงก็จะเป็นคนฮาฮาๆกวนๆหน่อย ไม่ต่างกับพี่คิมในชีวิตจริงเหมือนกัน แต่พอเป็น character ของคนโปรดเนี่ย จะนิ่งๆเขาเรียกว่ามีมีเรื่องราวในชีวิตเยอะให้คิดเยอะ ก็เลยแบบจะไม่ค่อยเฮฮาเท่าไหร่ ใช่ครับ ก็ต้องรอดู
ให้พูดถึงเพลงประกอบซีรีส์นะครับน้องได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ทำเองครับ
ก็นอกจากที่จะได้แสดงด้วยกันแล้วนะครับผมก็ทางพี่ม่อนแล้วก็ทีมผู้จัดทุกคนรวมถึงผู้กำกับเขาก็เห็นว่าเราเองก็แบบว่าได้อยากจะให้เราร้องเพลงประกอบละครกันเองด้วยนะครับ ก็ไปทำการอัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าได้เห็นบรรยากาศบวงสรวงด้านบนก็อาจจะได้ฟังกันนิดนึงแล้วครับ มีเพลงคู่แล้วก็เพลงเดี่ยวของแต่ละคนด้วยครับ
เป็นเวอร์ชั่นของพี่คิมแล้วก็ของคัทแต่เป็นเพลงเดียวกันแต่คนละเวอร์ชัน
รอติด ครับ
ก็เดี๋ยวรอต้องรอฟัง
ใช่ครับ
ต้องบอกก่อนว่าเพราะมากพี่คิมร้องดีมากๆ
ให้คนอื่นพูดสิของเนี้ย เออ
อ่ะเราเห็นสามคนเนอะชีวิตจริงๆไม่เข้ามามี conflict อะไรกับ
อ่า
เปล่ายังไงเอ่ย
มีอะไรหรือเปล่า
แนะน
ก็ในเรื่องผมก็เป็นเพื่อนสนิทพี่คิมมอนเลยครับ ก็จะจะมีความรู้สึกดีๆต่อพี่คัทด้วยก็
สวย
ก็ก็จะได้เห็นว่าในเส้นเรื่องมันก็จะมีความซับซ้อนความน่าติดตามเพิ่มขึ้นเงี้ยครับ
ำฝั่งนี้มั่งอะสาวๆมั่งเราเรากลับที่เดิมเออ
ค่ะก็ก็แบบนะคะรับบทเป็นสร้อยค่ะ ก็เป็นแฟนเก่าพี่คิมมอนแล้วก็เป็น
แฟนเก่าปื้มแฟนเก่าไปคิมมอนอะไรเรา
เป็นแฟนเก่าปลื้มค่ะ
ค่ะบอมค่ะ รับบทเป็นพลอยค่ะ ก็เป็นแบบเพื่อนสนิทของสร้อย เวลาสร้อยแบบทะเลาะกับเอ่อปื้ม เราก็จะคอยแบบปลอบคอยเป็นที่ปรึกษา แล้วก็จะคอยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
อยู่
ทำคะแนน
ใช่
ทำคะแนนให้เขาแบบมาชอบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะเพียวนะคะ เพียวรับบทเป็นพายค่ะ ในเรื่องก็จะเป็นคนที่แอบปลื้มคนเออพี่ปลื้มพี่ปลื้มค่ะ
ปลื้ม so hot นิดนึงครับ
ใช่แล้วก็ตามตามอะไรนะ
ตามจีบ
ตามจีบค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ให้ตัวแทนและกันค่ะฝากติดตาม
ได้ครับผม ก็ฝากซีรีส์เรื่องปลื้มคนโปรดด้วยนะครับ เราเอ่อตั้งใจทำกันจริง ๆ แล้วแบบว่าทุกๆ คนก็เวิร์กช็อปกันหนักมาก เพื่อที่จะเป็นตัวละครที่ดีสำหรับเอ่อเรื่องเรื่องนี้นะครับปลื้มคนโปรดนะครับ ฝากทุกคนติดตามด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นความน่ารักความสดใสของตัวละครแล้วก็บทละครด้วยนะครับ กับเรื่องนี้ครับปลื้มคนโปรดฝากติดตามด้วยนะครับ ครับ
ค่ะ
ผู้ใหญ่อยู่ตรงกลางไหมครับเดี๋ยวกลับกลับ position เดิมดีกว่าครับ
เราก็หลอกด้วย
โอเคค่ะขอบคุณนะคะหนึ่งสองสามค่ะ ค่ะ
ยกมือได้เลยนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม